ทุเรียนอายุ สอง ปีกว่าๆนี้ใส่ปุ๋ยสูตร ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ได้ไหมครับ หรือ สิบห้า ห้า ยี่สิบ ดี ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ผมไม่เห็นนะ ไม่เห็นนะ คือสูตรมันสูงเกินไป ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า เนี่ย รวมกันแล้วมันได้อยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ เอา ยี่สิบ บวก ห้า ได้ ยี่สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบห้า บวกอีก ห้า ก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสูตรปุ๋ยทั่วไปเนี่ย ทำสูตรแบบเนี้ยค่อนข้างยาก ไม่น่ามี น่าจะพิมพ์ผิด น่าจะเป็น สิบห้า ห้า ยี่สิบห้า มากกว่านะครับ กับ สิบห้า ห้า ยี่สิบ คืออย่างนี้ครับ มี สอง แนวทางหลักให้เลือก หนึ่ง ใช้ปุ๋ยสูตรยกหน้ากับ สอง ใช้ปุ๋ยสูตรยกท้าย ถ้าสูตรยกท้ายสำหรับ สอง ปี ผมคิดว่า สิบห้า ห้า ยี่สิบ ก็ได้แล้วนะครับ แถมถูกตังกว่าด้วย ก็เลือกใช้สูตรไหนก็ได้ แต่จริงๆผมแนะนำว่า สิบห้า ห้า ยี่สิบ จะเหมาะกว่า ถ้าคุณจะใช้ สิบห้า ห้า ยี่สิบห้า ดินจะต้องเป็นดินทราย ดินทรายจัดๆเลย เวลาการใช้เนาะ ผมบอกว่ามันมี สอง สูตรเนาะ ยกหน้า ยกหน้าก็เช่นสูตร ยี่สิบเอ็ด เจ็ดสิบแปด หรือสูตรที่ใช้ได้เหมือนกันก็โอเค ก็จะมีสูตร ยี่สิบแปด ยี่สิบ ไม่ถึงกับโยกหน้าแต่ก็โอเคอยู่ มันจะมีสูตรอีกสูตรหนึ่ง สิบแปด หก สิบแปด อันเนี้ยก็ใช้ได้ อ่า ยี่สิบแปด ยี่สิบ กับ สิบแปด หก สิบแปด หน้าท้ายเท่ากัน สองสูตรที่ว่ามานี้ปุ๋ยดวงตะวันเพชรมีจำหน่ายนะครับ <laughs> เพียงแต่ว่าบางพื้นที่อาจจะหายากก็ลองลองเสาะหากันดู เอาไว้เป็นตัวเลือกหาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับนะ มันจะมีอีกสูตรหนึ่งสูตรโยกหน้าเดี๋ยวนะครับ นี่สูตรนี้ ยี่สิบเอ็ด เจ็ดสิบห้า ของปุ๋ยตาดวงตะวันเพชรนะครับ ข้อดีของเขาคือเขามีตัวแมกนีเซียม แคลเซียม แล้วก็กำมะถันผสมมาอยู่ในนั้นด้วยเนาะ สูตร ยี่สิบเอ็ด เจ็ดสิบห้า อ่า มีแมกนีเซียม แคลเซียม แล้วก็กำมะถันหรือซัลเฟตให้มาด้วยนะครับ ตัวนี้ก็น่าสนใจนะ ยี่สิบเอ็ด เจ็ดสิบห้า นะครับ ก็ถ้าเป็นสูตรยกหน้าแบบนี้ ยี่สิบเอ็ด เจ็ดสิบห้า ก็เอาไปใช้ตอนที่คุณต้องการจะให้มันแตกยอดใหม่ ใส่ตอนนั้น ผ่านไปอีกหนึ่งเดือนคุณค่อยมาใส่ สิบห้า ห้า ยี่สิบ วิธีการใส่ดูตามเส้นผ่าศูนย์กลางทรงพุ่ม ถ้าเส้นผ่าศูนย์กลางทรงพุ่ม หนึ่ง เมตร ใส่ หนึ่ง ขีดต่อต้นต่อเดือน ใส่แค่นี้พอแล้วสำหรับปุ๋ยเคมีทางดินนะครับ ปุ๋ยผสมเอง อ๋อ ยี่สิบห้า ห้า ยี่สิบห้า ยูเรียหนึ่งกระสอบ บวกเสมอ สิบห้า ห้า สิบห้า หนึ่งกระสอบ แล้วก็ ศูนย์ ศูนย์ หกสิบ หนึ่งกระสอบ อ๋อ ได้สูตรนี้เหรอ อ๋อ ไม่มั่นใจ เดี๋ยวขออนุญาตกลับไปคำนวณเองด้วยนะครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า กับ ยี่สิบห้า เจ็ดสิบแปด ดีครับ อ๋อ ถ้าระหว่างสองสูตรนี้นะ ก็อย่างที่บอกครับ ช่วงต้องการให้แตกยอดอ่อน ใบอ่อน ตอนที่ใบชุดก่อนมันแก่ตันเต็มที่แล้วอะ คุณใส่เป็น ยี่สิบห้า เจ็ดสิบแปด เพื่อให้เกิดการกระตุ้นการแตกใบอ่อน แต่พอแตกใบอ่อนเสร็จแล้วเว้นระยะไปประมาณสักหนึ่งเดือน คุณค่อยมากลับมาใส่สูตร ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ก็ได้ ตั้งแต่แตกใบอ่อนมาจนถึงระยะอายุใบประมาณ หกสิบ วันน่ะ คุณค่อยกลับมาใส่ตัว ยี่สิบห้า เจ็ดสิบแปด ให้มันพอดีไม่ต้องไปเร่งอะไรมันมาก ประมาณ หกสิบ วันถึง เจ็ดสิบห้า วันน่ะ คุณค่อยใส่ปุ๋ยกระตุ้นการแตกใบอ่อนชุดใหม่ ให้ใบชุดก่อนหน้าที่จะทำใบอ่อนชุดใหม่อะ ให้มันเจริญพัฒนาให้แก่เต็มที่ก่อน